ใครทำศูนย์การค้าดูปี หกเจ็ด ฟื้นขึ้นมาชัดนะฮะรายได้กลุ่มค้าปลีกโตตั้งสองหลักในขณะเดียวกันกำไรโตสองหลักเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเตรียมตัวครับสำหรับผู้เช่าเขาจะขึ้นค่าเช่าแน่นอนนะครับในปี หกแปด นะฮะ ท่านผู้ชมครับผู้อำนวยการและหัวหน้าส่วนสำนักวิจัยและที่ปรึกษาบริษัทไนท์แฟรงค์ประเทศไทยจำกัดเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโบรกเกอร์ซื้อขายพวกอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังระดับโลกแล้วก็ในไทยนะครับผู้อำนวยการท่านนี้มีชื่อว่านายสัญชัยคูเอกชัยนะครับพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ที่เรียกกันว่าศูนย์การค้า ตีซะว่าห้างนั่นแหละครับห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าก็แล้วแต่จะเรียกนะฮะปรากฏว่าในปี หกเจ็ดนี่นะฮะธุรกิจศูนย์การค้าเนี่ยฟื้นตัวนะฮะ เออทำไมฟื้นรู้ไหมสาเหตุก็มาจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาถึงขณะนี้ประมาณร่วมๆ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ล้านคนอันนี้ต่างชาตินะครับคิดเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเจอโควิด สิบเก้า แสดงว่าฟื้นมาได้ประมาณร่วมๆเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับสิ่งสำคัญต่อไปเนี่ยครับก็เพราะว่ากำลังซื้อของคนต่างชาติที่เข้ามาเยอะด้วยอานิสงส์ของการฟรีวีซ่าหรือจะวีซ่าฟรีก็แล้วแต่แล้วแถมอยู่นานด้วยนี่นะฮะยิ่งทำให้ต่างประเทศเดินทางเข้ามาไทยเยอะและในที่สุดก็คือเกิดกำลังซื้อของคนต่างประเทศที่เดินตามเข้าไปช็อปตามห้างต่างๆนะครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจต่อไปนะครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ไอ้เจ้าปริมาณพื้นที่ให้เช่าของศูนย์การค้าที่อยู่ในกรุงเทพมหานครวัดกันตามพื้นที่เลยนะฮะหกเดือนแรกของปี หกเจ็ด เนี่ยมีพื้นที่ให้เช่าตามศูนย์การค้าเนี่ย สามจุดสอง ล้านตารางเมตรเพิ่มขึ้นนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับหกเดือนแรกในปีที่แล้ว แสดงว่าอะไรครับมีโครงการเปิดใหม่ขึ้นมีการปรับปรุงพื้นที่เดิมเพื่อทำให้พื้นที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นแหละครับก็เลยทำให้เราได้เห็นการเปิดตัวของโครงการประเภทอภิมหายักษ์ใหญ่ต่างๆในกรุงเทพมหานครในช่วงของ เก้า เดือนแรกของปีนี้ไล่แต่ละโครงการท่านจะรู้นะฮะวันแบงคอก นะของเจ้าสัวเจริญเนี่ยนะฮะตรงสวนลุมพินีเนี่ยวันแบงคอกเปิดตัวไปต่อมาเลยฮะเกสรพลาซ่านี่ก็เพิ่งเปิดมีการเปิดตัวส่วนใหม่เกิดขึ้นด้วยดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเห็นไหมฮะตรงข้ามกับสวนลุมพินีนี่ก็ใหญ่โตมากเลยนะครับกำลังจะพร้อมเปิดแล้วแล้วต่อไปคือ The Forestier Forestier นี่อยู่ย่านบางนาเขาบอกย่านบางนานี่เป็นย่านกำลังซื้อใหม่แห่งใหม่ของกรุงเทพกันเลยนะครับชนิดที่แปลว่าเป็นเมืองใหม่ทางเศรษฐกิจแบบชัดๆกันเลยนะฮะดังนั้นแล้วนี่นะครับการเปิดตัวของบรรดาศูนย์การค้าไม่ว่าจะเป็นแบบประเภท use หรือ mixed use หรือจะ pure use ก็แล้วแต่พื้นที่มันเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้พอเพิ่มที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็เลยส่งผลอะไรฮะเมื่อเปิดศูนย์การค้าผนวกกับออฟฟิศในกึ่ง mixed use ต้องวิ่งหาลูกค้ามาเช่า และในขณะเดียวกันตอนนี้มันจะเกิดการสนับสนุนจากทางด้านของภาครัฐด้วยด้วยนโยบายที่เรียกว่าให้ expat มาทำงานในประเทศไทยเชื้อเชิญให้กับกลุ่มของบริษัทกลุ่ม ไอ ที เทคโนโลยีมาเปิดสำนักงานภูมิภาคในไทยรวมถึงสำนักงานภูมิภาคของแบรนด์บางแบรนด์ที่อยู่ในอาเซียนบางประเทศก็มีย้ายเข้ามาในเมืองไทยในกรุงเทพเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะเฉพาะเอาปีนี้ที่มีข่าวนะครับพวกบรรดา ซี อี โอ แวะ แวะมาเยี่ยมเมืองไทยนี่นะฮะ Google อย่างเงี้ยนะฮะมาเมืองไทยเนี่ยฮะ แล้วก็บอกว่าโอ้โหจะลงทุนตั้ง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะจะสร้างงานกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่งแต่นั่นในช่วงเวลา สี่ถึงห้า ปีในประเทศไทยบริษัทต่อมาคืออะไรฮะ Amazon เอ ดับเบิลยู เอส นี่ก็บอกว่าจะลงทุน ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐอาจจะเปิดตัว เอ ดับเบิลยู เอส Thailand Region เป็นสำนักงานภูมิภาคในปี หกแปด คือปีหน้าเห็นไหมฮะต่อมาครับ Microsoft เขาบอกว่าประกาศเลยจะตั้งศูนย์ข้อมูลหรือว่า Data Center ในไทยนะแล้วก็จะพัฒนา เอ ไอ ให้คนไทยกว่า หนึ่งแสน คนนะครับต่อมาครับก็ NVIDIA นะครับเจนเซ่นหวงนี่ก็เดินทางมาเมืองไทยเหมือนกันนะครับแล้วก็มาจับไม้จับมือกันนายกแล้วก็มาพูดถึงวิสัยทัศน์เรื่อง เอ ไอ ก็บอกว่ามีแผนจะลงทุนตั้ง Data Center ในไทยนะครับแล้วก็ Equinix อันนี้ขอส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ ก็จะตั้ง Data Center จากสหรัฐอเมริกามาอยู่ในไทย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย กว่าล้านบาทภายใน สิบ ปี คือเราจะเห็นอย่างเงี้ยพวกบริษัทข้ามชาติในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยนะครับที่จะเข้ามาในภูมิภาคอาเซียนมากยิ่งขึ้นส่วนจะเข้ามาไทยแบบเป็นน้ำเป็นเนื้อและเปิดตัวเลขจริงๆและลงมือกันเมื่อไหร่อันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะฮะเพียงแต่ว่าพวกบริษัทนี้เวลาไปมาเลเซียเวียดนามเนี่ยเขาประกาศทั้งตัวเลขเขาประกาศทั้งแผนชัดเจนหมดแต่บ้านเราเนี่ยตัวเลขก็มักจะไม่ค่อยประกาศกันนะครับต่อมาเนี่ยนะครับก็เลยส่งผลให้การบริหารจัดการต้นทุนกับโอกาสที่ตลาดศูนย์การค้าจะขยายตัวดีนี่นะครับปรากฏว่าโอ้โห ในปี หกเจ็ด เนี่ยคนทำศูนย์การค้าเนี่ยรายได้ก็โตกำไรก็งามเห็นไหมฮะดูสิครับ ในไตรมาสที่หนึ่งนะฮะ ในไตรมาสที่หนึ่งปีนี้ คนทำศูนย์การค้าให้เช่าเนี่ยรายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดดูดิ นะจริงๆคนทำห้างให้เช่าเนี่ยก็ก็บอกอยู่แล้วให้เช่าเพราะรายได้จะมาจากอะไรครับบริษัทที่ไปเช่าพื้นที่ธุรกิจร้านอาหารที่เป็นเชนที่ไปเช่าพื้นที่ร้านค้าร้านรวงอิสระทั่วไปที่ไปเช่าพื้นที่ธุรกิจประเภทอื่นๆเช่นธนาคาร telecom อะไรต่างๆที่ไปเช่าพื้นที่นะครับเนี่ยทั้งหมดเป็นอย่างเงี้ยนะฮะเขาบอกว่าการที่ไตรมาสที่หนึ่งปีนี้รายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะรายได้ส่วนใหญ่มาจากกลุ่มธุรกิจเครือข่ายร้านอาหารและแฟชั่นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนกำไรเพิ่มขึ้น ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากกลุ่มที่เรียกกันว่าอาหารและแฟชั่นแล้วก็ hardline นะครับหมายถึงว่าเป็นสินค้าประเภท hardline ครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับแนวโน้มที่จะมีการปรับเพิ่มขึ้นค่าเช่าตามสัญญาใหม่นะครับ เขาคาดการณ์เลยครับว่าจะปรับขึ้นค่าเช่าประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าเอาละครับใครที่เตรียมตัวจะไปเช่าห้างก็เตรียมตัวดีๆนะฮะคุณยังต้องบริหารต้นทุนกันเยอะเลยนะครับไม่ว่าเป็นปีหน้าสมมติขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยค่าเช่าเองบอกว่าจะขึ้น หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะเดียวกันก็ต้องดูครับว่าภาวะเศรษฐกิจจะฟื้นหรือไม่ฟื้นตัวช่วยหลักก็มาจากท่องเที่ยวต่างชาติที่มากันเยอะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นอีกธุรกิจประเภทอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับท่านผู้ชมครับ